สวสมชายแสวงการครับได้โพสต์ผ่าน Facebook ตั้งคำถามในกรณีสสจากทางพรรคก้าวไกล150 คนเนี่ยไม่มีใครพูดถึงนักโทษชายเทวดาหรือนัยยะสำคัญนั้นก็คือพูดถึงคุณทักษิณชินวัตรเลยแม้แต่คนเดียวโดยสวสมชายแสวงการเนี่ยตั้งข้อสังเกตเอาไว้หากใครรู้เนี่ยก็ไปแจ้งด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับบางก็บอกว่าน่าจะมีดีลลับตอนที่คุณธนาธรเนี่ยไปที่ฮ่องกงซึ่งณขณะนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ทราบนะครับว่าคุณธนาธรเนี่ยเดินทางไปหรือเปล่าแล้วเดินทางไปจริงไหมไปพูดคุยกับใครหรือมีดีลลับเรื่องนี้หรือเปล่า ก็ต้องดูนะครับว่าจะมีใครมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่อย่างไร ซึ่งณขณะนี้นะครับทางคุณทักษิณเนี่ยก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับแล้วก็ยังมีช่วงเวลาอยู่นะครับถึงน่าจะประมาณเดือนกุมภาพันธ์ก็จะได้รับการพักโทษครับเพราะว่าน่าจะได้เข้าเกณฑ์แล้ว